คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มาพบกับผมในช่องของสล็อตตามเคยครับผมอยู่ในเกมของค่าย PG กันครับขุมทรัพย์แห่งแอทแทกครับสาวถ้ำครับสาวถ้ำวันนี้เข้าถ้ำกันนะครับท่านผู้ชม ไป มาเริ่มกันเลยวันนี้ผมทุน 5,000 จ้ามาเยอะจ้ากระเป๋าหนักจ้าไป10รอบกัน ยาวๆ ตัดจบเร็วๆจ้า มันหนักๆหน่อยมาจัดเต็มหน่อย วันก่อนนอนถ้ำจ้า นอนถ้ำเราต้องมาแก้มือ แก้ทีลง ให้หนักๆโอ้โหโอ้โห เริ่มเล่นผมแล้ว เริ่มเล่นผมแล้วไอ้กลับมาแล้ว เกือบตาย เกือบตายจ้า เกือบตายจ้า เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอีกสักช่องอีกสักช่องอีกสักช่องช่อง <laughs> อีกอัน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  หมดได้เอ้ามาว่า หมุนฟรีไปจ้า หมุนฟรี10 10 10 10จะได้อะไรหรือเปล่า10รอบนี้ อ้าวมาอยู่มาอยู่ท่านผู้ชม เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องสวยอยู่สวยอยู่อ้าวเจเข้า คิวเข้า A A A ต้องมา ไม่เข้าไม่เข้า ไป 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 ไปโอ้ย เฮ้ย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  เอาหน่อยเอาหน่อย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ ไอ้ถ้ำนี่มันเอาเรื่องว่ะ โอ้ย พอกุ้มกล่อมกุ้มกล่อมไอ้บวกมาเกือบเท่าทุนจ้า เอาบอลาเอาบอลา เกือบตายไปอีกสัก10รอบสิ จะขนาดไหนเชียวในถ้ำเนี่ย ทำให้ฉันหมดตูดรอบนึงเอาดีเอาดี เอาดี รอบนี้มาดีจ้า รอบนี้มาดีจ้า เอา ไอ้ เอานี่ไอ้บวกไปจ้า คูณไปจ้าเข้า1,800จ้า สวยอ่ะมาดีว่ะนี่ผมมาเอาคืนรอบนี้ผมมาเอาคืน เล่นให้หนักเล่นให้หนัก เอาดีเอาดี รอบที่แล้วทำผมไว้เยอะ นอนในถ้ำยาวอ่ะรอบที่แล้วอ่ะ รอบนี้กระเป๋าหนักจ้า เอาดิ เอาดิมันต้องให้หน่อยแหละมันต้องให้ผมหน่อยแหละ ไป10รอบฟรีๆจ้ามันต้องคูณรอบนี้หนักหนัก หนักหนัก เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้ยิ้มแล้วท่านผู้ชมผมยิ้มแล้ว ไม่ขาดทุนแล้ว ไม่ค้างคืนจ้าวันนี้ เข้ามาแล้วรีบออกเลย <laughs> ได้อยู่มันแตกอยู่ท่านผู้ชม ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ มันจะหมดมากกว่าเดิม ดูผมเล่นก็พอเพื่อความเพลิดเพลินและความสนุกสนานเท่านั้น ไปไปบวกเอ้ย มาดีว่ะ วันนี้มาดีจริงๆเอาดิเอาดิ เอาอีกดิเอาอีกดิเอาอีก ไอ้เอ้ยสวยอีกดีอีกดีมามาไหนๆก็มาแล้วไอ้ หมุนฟรีไปอีกจ้า10รอบ เอาเรื่องเอาเรื่อง คลิกไม่กี่ครั้งครับท่านผู้ชมนั่งลุ้นอย่างเดียวเลยนั่งลุ้นอย่างเดียว ไอ้ ในถ้ำนี้มันโหด บอกแล้วผมวางกับดักไว้เรียบร้อยแล้วรอบก่อนผมนอนนะ นอนในถ้ำนาน <laughs> ทำผลหมดตัวไป บอกแล้ว เอาดิเอาดิ ไป ไป เอาอีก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 โอ้โห ว่าจะฟรีอีกสักหน่อยอ่ะ ออกตัวล็อกฟรีอ่ะ <laughs> โอ้ยไป แค่นี้ก็พออ่ะ เอา ไปบวกไปเจอ 8,100 สวยอ่ะ 20,000 แล้วท่านผู้ชม 20,000 แล้ว ผมว่า ลองคลิกเล่นๆอ่ะ ดูดิ ผมว่ามันจะดูดกลับหมดนะ อ่ะคลิกไปอีก เอ้ยมันนวลแล้วมันนวลอ่ะเอาคลิกแล้วเอาดิ ไม่โดนว่ะท่านผู้ชม ไม่ค่อยเข้าอ่ะ เอาอีกเอาอีก ลบไป ผมจะไม่ให้มันหลุด 20,000 นะท่านผู้ชม เอ้ย เอาหน่อยเผื่อมันฟุกฟรีอ่ะ ผมลุ้นตอนเนี้ย ผมลุ้นให้มันฟรีอ่ะ ไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าอ่ะ ลบออกดิผมไม่ให้หลุด 20,000 ผมจะ standard ไว้ที่ 20,000 จ้ะ เอ้ย ผมจะลุ้นกินฟรี ผมจะลุ้นกินฟรีจะได้ไหม โอ้ไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าอ่ะ เอาดิเอาจะลดไม่ให้ลด 20,000 อ่ะ ถ้าได้ฟรีก็โชคดีอ่ะโอ้ยมาแค่2 อัน เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้พอครับวันนี้พอแค่นี้แหละ ทุน4เอ้ยทุน 5,000 ได้มา 20,000 โอเคท่านผู้ชม แค่นี้นะครับ ใครที่ชมคลิปมาถึงตอนนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ